บัญชาเมฆยิมโพสต์ทวงเงินผู้ใหญ่กัมพูชาวอนจ่ายค่าตัวบัวขาว สองจุดสอง ล้านบาท หลังจากที่ไตศรีจันทนรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชาโพสต์เฟซบุ๊กประกาศจัดหาบ้านรถพร้อมเงินช่วยเหลือ สิบ ปีหากนักมวยเขมรคนไหนเอาชนะบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกชื่อดังชาวไทยได้โดยระบุว่ากัมพูชาก็มีคนแข็งแกร่งถ้านักชกเขมรชนะบัวขาวจะให้บ้านพักรถและเงิน สิบ ปีนี้คือกำลังใจให้นักชกเขมรสู้เพื่อแผ่นดินเกิดของเราฉันรักกัมพูชานั้น ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวจากทางบัญชาเมฆยิมค่ายของบัวขาวบัญชาเมฆหรือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆซึ่งได้โพสต์เฟซบุ๊กบัญชาเมฆจิมบัวขาวบัญชาเมฆระบุว่า บัวขาวเองไม่มีปัญหากับกุนเขเมหรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้นแต่ที่ติดปัญหานั่นก็คืออยากวอนขอให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของกัมพูชาเมตตาช่วยติดตามค่าตัวที่ไปต่อยที่กัมพูชาล่าสุดรายการ World Fight Tournament ยังคงค้างจ่ายอยู่อีกจำนวน สองจุดสอง ล้านบาท จึงขอโอกาสนี้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยครับ